ผมตั้งใจจะออกจากบ้านเช่าหลังนี้ในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ระหว่างเก็บของกลับได้ยินเสียงเคาะดังขึ้นจากพื้นห้องครัว จังหวะเคาะช้าๆ สามครั้ง แล้วเว้น เหมือนใครกำลังรอให้ผมตอบรับ ผมค่อยๆก้มลงดูใต้โต๊ะ ฝุ่นหนาปกคลุมฝาไม้สี่เหลี่ยม ผมไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยว่ามันอยู่ตรงนี้ เสียงเคาะดังขึ้นอีก คราวนี้แรงขึ้น เหมือนเร่งให้เปิด ผมเปิดฝาไม้ออก กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นน้ำเน่าโชยขึ้นมา บันไดแคบๆ ลาดลงไปในความมืดมิด ลมเย็นพัดขึ้นมาเหมือนมีอะไรข้างล่างกำลังหายใจ กลางขั้นบันได มีตุ๊กตาผ้าเก่าๆตัวหนึ่ง เปียกน้ำจนสีหม่น กลิ่นน้ำเก่าแรงจนแทบอ้วก แต่ที่ทำให้ผมขนลุก คือ มือเด็กชาวซีดโผล่มาจากความมืด จับคอตุ๊กตาแน่น ผมยืนนิ่งเหมือนร่างกายถูกตรึง แล้วได้ยินเสียงหัวเราะเด็กดังขึ้นข้างหู ตามด้วยเสียงกระซิบชัดเจน ลงมาสิ เก่งรออยู่ ผมเผลอก้าวลงไปหนึ่งขั้น บรรยากาศรอบตัวเย็นลงจนลมหายใจเป็นไอ ในความมืดลึกสุดสายตา มีเงาคนตัวเล็กยืนหันหลัง และเงานั้น ค่อยๆหันหน้ากลับมา พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ควรมีอยู่บนหน้าคน
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องเรื่องนี้มีเงื่อนงำด้วยนะคะ